สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการข่วงธรรมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่เราได้ทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับรายการข่วงธรรมในวันนี้เราจะมาติดตามโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นงานที่สำคัญของบ้านของเมืองนะครับท่านผู้ชมครับด้านหลังผมเนี่ยครับคือการอุปสมบทหมู่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสพระชนมพรรษา 60 พรรษาซึ่งมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่และคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันจัดขึ้นนะครับขอบคุณองค์กรร่วมจัด รายการข่วงธรรมคือสถานีวิทยุโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่และคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เราจะเผยแพร่ภาพนี้ไปในรายการโทรทัศน์ของ MCU TV สถานีโทรทัศน์ของมหาจุฬาลงกรณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปผ่อไปกอยบรรยากาศของการอุปสมบทหมู่ถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่วันที่ 29 30 31 มีนาคมที่ผ่านมาเราจะมีฝึกซ้อมที่วัดสวนดอกมหาจุฬาลงกรณ์วัดสวนดอกพระอารามหลวงนะครับซ้อมกันเต็มที่แล้วนะครับหลังจากนั้นแล้ววันที่1เราก็จะปากันเคลื่อนมาที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพิธีบวชสมณเณรแล้วก็พิธีอุปสมบทซึ่งต้องใจอยู่2โบสถ์ท่านผู้ชมครับโบสถ์ที่1ก็คือโบสถ์สองสงฆ์วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอันนี้พระเดชพระคุณพระราชสิงหวรมุนีรองอธิการบดีมจรวิเขตเชียงใหม่เป็นพระอุปชาและแถมโบสถ์หนึ่งคือวัดปราสาทอยู่ข้างๆวัดพระสิงห์เนี่ยครับก็จะมีพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระอุปชาบรรยากาศเต็มไปด้วยความงดงามแล้วก็ศรัทธาประชาชน มาห่อมากอยและร่วมบุญกันจัดนักจัดหลายครับท่านผู้ชมครับท่านพระเดชพระคุณพระราชสิงหวรมุนีได้กล่าวถึงโครงการนี้ท่านบอกว่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยที่ได้ทำโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านผู้ชมไปฟังพระเดชพระคุณพระราชสิงหวรมุนีรองอธิการบดีมจรวิเขตเชียงใหม่ได้อู้เรื่องนี้ครับ
โครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทางคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ได้จัดให้มีขึ้นในปีนี้ เป็นปีที่มีความสำคัญเนื่องในโอกาส ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านเจริญชนมายุ ครบ5 รอบ 60 ปี 60 พรรษา โครงการนี้มีผู้สมัครเข้าบรรพชาสมบท 50 กว่ารูป เมื่อ ได้บรรพชาอุปสมบทณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้ว ก็ได้มา ปฏิบัติธรรม ที่สำนักปฏิบัติธรรมศรีวังทาน ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสันทราย เป็นสถานที่สงบ เป็นสถานที่วิเวก สัปปายะแก่การปฏิบัติธรรม โครงการนี้ ทำให้ผู้ที่ ไม่มีโอกาส ได้เคยบวชเรียนมาก่อน ก็ได้มีโอกาส ในโครงการนี้ มีโอกาสได้มาฝึกหัดขัดเกลา ทำให้มีความรู้มีความเข้าใจ พุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ในขณะที่ปฏิบัติธรรมนั้น เรามีพระวิปัสสนาจารย์ มาแนะนำ มาสั่งสอนในการ ประพฤติปฏิบัติในแต่ละขั้นแต่ละตอน และก็มีวิทยากร มาถวายความรู้ ทั้งที่เป็นบรรพชิตก็มีเป็นฆราวาสก็มี 9 วันแห่งการประพฤติปฏิบัตินี้ก็คิดว่า ผู้ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ คงจะได้อะไรหลายๆอย่างที่เป็นคุณงามความดี ทำให้ตนเอง ได้พัฒนาชีวิต ได้พัฒนาความคิดได้พัฒนาศักยภาพ และทำให้ จิตใจนั้นได้สัมผัสความสุขทางพุทธศาสนาได้ ก็ขออนุโมทนา ชื่นชมยินดี สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการและก็ขอขอบคุณ กับคณะญาติโยมวาสกวาสิกา ที่ให้การประถมบำรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่ได้ให้การอุปถัมภ์ ให้โอกาส แก่ ผู้ที่มีความตั้งใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ได้มีโอกาสได้บวชได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามที่ตั้งใจเอาไว้ โครงการนี้ก็ ชื่อว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ ทุกประการ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่บวชวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเรียบร้อยเขาจะมาปาตุเจ้าตึงมดท่านผู้ชมครับมี 42 รูป มาจากทหารมาจากตำรวจรัฐวิสาหกิจ แล้วก็พ่อค้าประชาชนจำนวน 42 รูป มาปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติบ้านศรีวังทานตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่แต่ละวันแต่ละวันตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มีกิจกรรมหลากหลายเลยครับ มาเจ้าบิณฑบาตหลังจากนั้นแล้วก็จะมีกิจกรรมเจริญสมาธิภาวนาท่านผู้ชมครับไปพอกิจกรรมที่พระอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ปฏิบัติธรรมและก็ฟังธรรมท่านผู้ชมไปพอไปก่อได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ พอตื่นเช้ามาทำวัดสวดมนต์ฉันภัตตาหารเจ้าเรียบร้อย ตุเจ้าตึงโม 42 รูปก็ออกบิณฑบาตครับตามหมู่บ้านในตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ชมไปพอบรรยากาศนี้นะครับ แล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้นำชุมชน2ท่านนะครับ แม่หลวงนิตยาวิริยาและแม่หลวงพวงเพชรไปเพิ่งก็เล่าเรื่องความประทับใจในการร่วมกิจกรรมในคราวนี้ตัวนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมได้นิมนต์พระคุณเจ้าที่บวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาบิณฑบาตโปรดญาติโยม แถวอำเภอสันทรายตำบลป่าไผ่วันนี้เรามาที่บ้าน เมืองขอนครับ ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่จะมีศรัทธาญาติโยมมาบิณฑตักบาตรมาใส่บาตรกันนักเลย แล้วก็วันนี้ เรามีชาวนานาชาติมาช่วยเป็นขโยมด้วยนะครับขอมาปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติมจรวิเขตเชียงใหม่สันทรายครับถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมตึงชาวไทย และก็พระสงฆ์ที่บวชถวายสมเด็จพระเทพครับเดี๋ยวสักกับหนึ่งจะไปสัมภาษณ์ผู้นำชุมชนแต่ละที่แต่ละที่ที่เราจะผ่านไปครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านหมู่ที่1นะครับด้านหลังในที่ทำการหมู่บ้านบ้านเมืองขอนหมู่ที่1ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ผมอยู่กับผู้นำชุมชนถึง2หมู่บ้านนะครับ แม่หลวงนิตยาวิริยาแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็วันนั้นเราไปบิณฑบาตที่บ้านเพิ่นมาละนะครับ แล้วก็แม่หลวงพวงเพชรบุญชุ่มใจเนี่ยได้ปลานี่ปลาคุณแม่มาตัวมาทำบุญนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้นำชุมชนถึงสองหมู่บ้านที่ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ทางโครงการค่ะเจ้าได้มา จัดโครงการในพื้นที่ค่ะเนาะโดยเฉพาะสถานปฏิบัติธรรมนานาชาติค่ะแล้วก็ได้มารับบิณฑบาตในพื้นที่หมู่บ้านค่ะก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีค่ะสำหรับโครงการอุปสมบทหมู่เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตน์ค่ะอันนี้คือ เป็น โครงการที่ น่าจะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนค่ะเนาะอันนี้ค่ะเป็นโครงการ
วันนี้ก็เลยได้มาใส่บาตร
ค่ะได้มีโอกาสค่ะได้มาใส่บาตรทำบุญใส่บาตรนะคะ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีนะเจ้ากับโครงการนี้ เนื่องใน ครบรอบ 60 พรรษานะเจ้าขององค์สมเด็จพระเทพนะเจ้าก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งตัวนะเจ้าที่ทางหมู่บ้านเฮาก็ได้ร่วมนะเจ้าในส่วนของ สนับสนุน การอุปสมบทในครั้งนี้เจ้า
ท่านผู้ชมนี่คือชาวต่างประเทศที่มาปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติ เวลาเขาบอกว่าจะมาบิณฑบาตเขาก็บอกสนใจที่จะมาเป็นขโยมครับนี่ติงแม่ยิงมีติงพระจาย ครับมาด้วยใจที่อยากจะมาบริการสังคมนอกจากมาปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติ
My feelings about the project, I think it's a good idea to give back to the people. So I think that's a nice way of doing that, since obviously this is a very large part of community here and of the Thai culture and the Thai people. It's a way for them to give back to all of you that do so much for them. It was a nice experience to be going along with the monks into the village and seeing them interact with the people, because as a foreigner you don't often see that, you just hear about it, or you might see it on a program. However, to experience it firsthand was something different. And so yes, I'm glad I was able to do it. It was a nice addition to the meditation and mindfulness practices that we're working on here.
Is troubled because there's anonymity to it. Sometimes people don't give because they feel as if it's not connected to them, it's separate from them. But when it's personal like this, when someone comes out, especially a monk, a respected and good person comes to the community and collects it with his own hands and then That food is given by hand to someone. I think that's a completely different paradigm, and I think if it were to happen everywhere, things would be a lot simpler.
อาตมาเดิมเป็นข้าราชการตำรวจอยู่ที่สังกัดกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 นามยศร้อยตำรวจโทรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ที่ตัดสินใจและ เสียสละมาตรงนี้เพื่ออันดับแรกถวายเป็นพระเกียรติของสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาที่มี บุญคุณต่อพระสงฆ์นิกร ทั่วประเทศ แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อการทำงานที่ผ่านมา เรารู้ว่าการทำงานของบุคคลภายนอก มันมีทุกรูปแบบ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีโอกาส ที่ได้มาศึกษาธรรมะเพื่อให้ผสมกับบ้านเมืองที่เหตุการณ์ปัจจุบันเราจะนำไปใช้ตรงนี้แนะนำหรือ เอาไปอบรมลูกศิษย์ลูกหาหรือการประกอบการทำงานปัจจุบัน
ครับ
รู้สึกว่าย่างก้าวเข้ามาวันแรก ก็นึกว่าการทำตรงนี้ 1. ทดแทนบุญคุณพ่อแม่
ครับ
2. ทำให้เป็นตัวอย่างของบรรพชน หรือว่าลูกหลานในคราวต่อไป
ครับ
3. นำการปฏิบัติการศึกษา เพื่อไปแนะนำแก่เยาวชนรุ่นหลัง และเป็นการที่ว่า ปกติมีกฎหมายอยู่แล้ว ก็นำไปใช้ก็ยังมีการกระทำอยู่ต้องพึ่งพระพุทธศาสนา
อ๋อครับ
ที่จะมาใช้ปัจจุบันเป็นความปลาบปลื้มอย่างหาไม่ได้ที่ว่า เป็นข้าราชการตำรวจมา36 ปี
ครับ
ได้ยอมถวาย อารักขาทุกพระองค์เป็นความปลาบปลื้มและวันนี้
อืม ครับ
ถือว่าได้รับ พาพระราชทาน
ครับ
เป็นที่สุดของชีวิต
อืม
อาตมามาครั้งนี้ก็ มาด้วยใจ
ครับ
มาเพื่อจะมาปฏิบัติธรรม สืบสานพระศาสนา
ครับ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติ แด่สมเด็จพระเทพ
ครับ
รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
และก็เพื่อนำสิ่งต่างๆ ที่มาปฏิบัติ เพื่อไปประกอบกับการทำงาน
ครับ
ได้ทราบว่าที่นี่มีโครงการที่จะ วิปัสสนากรรมฐาน
ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาตมาจะได้นำไปใช้กับการทำงาน
อืม
ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรที่ผลิตไฟฟ้าซึ่ง มีความอันตรายเกิดทุกย่างก้าวในการทำงานเนาะ
อืม อ๋อ ครับ
อาตมาก็ ถือสิ่งนี้ เพื่อจะไป ช่วยในการทำงานให้มีความปลอดภัย
อืม ให้มีสติกำกับทุกขณะ
ให้มีสติกับทุกขณะ
ครับ
ที่นี่อาตมามาเพื่อจะหางานให้ใจท
อ๋อครับเป็นกรรมฐาน
ำและก็ป้องกันใจไม่ให้ไปเที่ยว
อืม
นี่คืออีกส่วนหนึ่งที่
ครับ
เลือกที่จะมา บวชอุปสมบทครั้งนี้
ครับ
และส่วนหนึ่งก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลาย
อืม
ในโลกใบนี้
ครับ
เพื่อความสุขความเจริญ
ครับ
ขออนุโมทนาบุญกับทางมจร
ครับ
ที่จัดโครงการนี้ขึ้น อาตมาก็มาจากขอนแก่น
ครับ
ก็มี ความประสงค์ที่จะบวชพอดีไปเจอทางอินเทอร์เน็ตเข้า
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นบุญ
ครับ
ที่ได้มาร่วมอยู่ใน รั้วของวัด รั้วของพระพุทธศาสนา
อืมครับ
เป็นที่เจริญใจมาก
ผมชื่อเดชาครับสัมมาประสิทธิ์ครับ เป็นผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับ
ครับ
ครับ สาเหตุที่มาบวชครับผม ก็เคยคุยกับแม่ไว้ เนี่ยผมงานเยอะไม่ค่อยมีเวลา ผมเห็นแม่มีคนเดียว พ่อเสียไปแล้ว
ครับ
ผมก็เลยบอกแม่ว่าแม่ ผมจะหาโอกาสหาเวลาบวชให้แม่นะ แม่บอกไม่ต้องบวชหรอกทำงานไปเถอะ หาเงินไปเถอะ
ครับ
เงี้ยผมบอกว่า แม่เงี้ย จะรอให้แม่ สิ้นซะก่อนหรือว่าห่มผ้าเหลืองคืออยากให้แม่เห็นผ้าเหลือง
ครับ
นะผมก็เลย บอกแม่ว่าเดี๋ยวผมหาเวลาบวชสักที อย่างเงี้ยซึ่งเห็น <coughs> โครงการเนี้ย ผมได้ฟังข่าว จากวิทยุเห็นป้ายข้างทาง ซึ่งผมทำงานอยู่เชียงใหม่นะผมไปทั่วเห็นป้ายข้างทาง
ครับ
โอ้ผมดีใจมาก ผมได้ติดตามเรื่องนี้มาตลอดว่าที่ไหนรับสมัคร
ครับ
ครับ และเป็นมหาบุญยิ่งใหญ่ครับของ บทเนื่องในงาน 60 พรรษาของพระเทพครับ แล้ว เล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าก็ดีใจ
ครับ
นะก็ตามใจเองแล้วแต่อย่างเงี้ย
อืมครับ
ผมก็บอกว่าผมจะบวชนะแม่อย่างเงี้ย
ครับ
ให้ไปร่วมให้ได้นะผมได้เห็นรอยยิ้มแม่วันนั้น
ครับแล้วเห็นน้ำตาด้วยเนาะ
นะครับเห็นน้ำตารอยยิ้มแม่
ครับ
ผมมีความสุขครับ
ครับ
ก็รู้สึก ยินดีและ ภูมิใจที่เข้ามาร่วมในโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติมาบวชนี่หนึ่ง ได้ความสงบ และเยือกเย็นขึ้น
ครับ
สอง ได้วิธีการปฏิบัติ เดิน แล้วก็นั่งกรรมฐานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็อาจจะได้เอาไป
อืม ใช้ในการทำงาน
ร่วมใช้ในการทำงาน
ครับ
เพื่อ จะให้ใจเย็นลงด้วยกว่าการเป็นตำรวจเนี่ยมันบางทีเจอ หลายอย่างการประชาชนใจคำอู้อย่างถ้าดีเฮาก็อู้ดีโตยถ้าเปิ้นอู้บ่ดีเฮาก็ต้องอดทน
อืม อืม
ใจอันเนี้ยเฮาก็กำหนดในจิตใจขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
จะให้เราสงบลง
บวชเพื่อประการแรกเนาะผมก็ บวชเฉลิมพระเกียรติเนาะครับ แล้วก็ประการที่สอง บวชเพื่อทดแทนคุณพ่อคุณแม่ครับ
พ่อแม่ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
อันนี้อาชีพอย่างครับ
อันเป็นรปภ.ศาลจังหวัดครับผม
อ๋อรผศาลจังหวัดเนาะ
ครับ
ครับ ฮู้จักฮู้โครงการนี้ทางใดครับ
อ๋อทางมหาวิทยาลัยครับผม
มาเรียนที่นั่นกัน
ครับเรียนอยู่
อ๋อเป็นนิสิตสาขา
สาขารัฐศาสตร์ครับ
อ๋อรัฐศาสตร์มาเรียนที่นี่ได้
ตอน
สมัครใจบวชเลย
ก็กำแรกก็คิดอยู่ครับคิดอยู่วันหนึ่ง ว่าอันจะบวชดีก่อ
ครับ
แล้วพอ ลองไปอู้กับเพื่อนนิสิตนะครับ ว่าอันถ้ามีโอกาสก็บวชเลย
อืม
มันเป็นแบบโอกาสมันหาได้บ่ง่ายครับ
อ่า
ครับ
ตอนนี้รู้สึกจะได้บ้างครับ
ก็ใจเย็นขึ้นครับ
ใจเย็นขึ้น
จากที่อาการ แบบ คิดหยังบ่ออกเลยว่าต้องทำอย่างใด
ครับ
เพราะใจก็ใจร้อนอยู่
ครับ
ครับก็มานี่ก็ดีขึ้นครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้น
ก็ในใจของคุณแม่นะคะปลาบปลื้มมากที่มี
ครับ
อืม
โอกาสได้บวชในโครงการเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ค่ะนับว่าเป็นบุญจริงๆค่ะ
อืม ครับ ครับ
ครับนับว่าเป็น ความสำเร็จของโครงการการบวชอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ 60 พระชันษาของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา การบวชครั้งนี้ จริงๆเราตั้งใจ จำนวนพระบวชทั้งหมด 61 แต่เนื่องจากว่าเวลาเรามีสั้นในการที่จะประชาสัมพันธ์เรา มีผู้ที่สนใจเข้ามาอุปสมบทในโครงการนี้ 42 ท่านนะฮะ แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายวันที่ 9 เราเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษา จนถึงวันที่ 9 วันนี้ก็มีการทำพิธีศึก นะที่สถานปฏิบัติธรรม นานาชาติของมหาจุฬาที่ศรีวังทาน ก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนา ทุกส่วน งานที่มีส่วนร่วมในการจัดงานอุปสมบทในครั้งนี้ ในฐานะผู้อำนวยการสำนักวิชาการ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ก็ต้องขอขอบคุณ ญาติโยม ตั้งแต่วัดพระสิงห์ที่เป็นเจ้าภาพในการ บวชในครั้งนี้ และคุณโยม ทั้งหลายที่ให้การอุปถัมภ์ทั้งข้าวปลาอาหารทั้งใส่บาตรพระตอนเช้าแล้วก็ญาติโยมที่เป็นญาติของ พระ ที่มาบวชในครั้งนี้ต้องขออนุโมทนาทุกรูปทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้ขอเจริญพร
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมจะหันว่าผู้ที่อุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กำลังทำพิธีลาสิกขาจากพระอาจารย์นะครับแล้วก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผู้ที่บวชเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะไปยะเวียกยะการ ไปทำชีวิตเหมือนเก่าเหมือนหลังต่อไปนะครับหลังจากที่ได้เข้ามาร่มเงาพระพุทธศาสนา9วัน เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับในช่วง9วันนี้ บุคคลตึง42ท่านได้เจริญสมาธิภาวนาได้ฟังธรรมได้บิณฑบาตได้ไปดูสถานที่ที่ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมคือตานังเลนังครับบัดนี้โครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณ นักศีลนักบุญทั้งหลายนะครับเจ้าภาพทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพตั้งแต่เป็นเจ้าภาพอาหารเจ้าภาพผ้าไตรจีวรแล้วก็เจ้าภาพอื่นๆบอกว่าน้ำบอกว่ากาแฟบอกว่าโอวัลตินทั้งหลายก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับท่านผู้ชมขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอบคุณองค์กรร่วมจัดคือคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่สถานีโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่และ MCU TV ที่ได้นำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แล้วก็ส่งเสริมเมื่อเราได้ บำเพ็ญบุญต่อไปนะครับเวลาเส้นแล้วท่านผู้ชมครับขอนำรายการข่วงธรรมจากท่านผู้ชมไปก่อนครับผมกิรินทร์คงธรรมสวัสดีครับ